ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ค่ะ วันนี้เราก็จะลงแนวทางของฮานอยวันที่ 26 นะคะ เดือน 7 นะคะ จากสถิติเมื่อวานนะคะ ที่ทางเจนิดให้ไปนะคะ ก็คือเราจะเน้นวิ่งรูท 4 และ 7 ใช่ไหมคะ เมื่อวานนะคะ เราได้พิเศษ 33 นะคะ ที่ติดเบิ้ลไปนะคะ ได้ตัวหนึ่งเข้าล่างนะคะ แล้วก็ปกตินะคะ เข้า 71 นะคะ 71 ล่างนะคะ ถ้าใครรู้ 7 ก็ได้เลยนะคะ แต่ว่าตัวที่เจ๊เจาะให้นะคะ ในหลัก 7 นะคะ ไม่มี 71 เสียดายจังเลยค่ะ ถ้า 71 มาเนี่ยทุกคนก็น่าจะได้กันกำไรเน้นๆเลยนะคะ แต่ว่าถ้าสำหรับใครที่เน้นวิ่งหรือรูทนะคะ 7 ก็ได้แน่นอนค่ะ เมื่อวานนะคะ วันที่ 25 นะคะ แล้วก็พิเศษก็ได้ 33 ไปนะคะ ล่างก็คือตรงๆเลยนะคะ พิเศษตรงนี้นะคะ ค่ะ อันนี้เป็นของวันที่ 25 นะคะ ต่อมาทางเจ๊จะให้เป็นแนวทางของวันที่ 26 นะคะ 26 ก็มีดังนี้เลยค่ะ ก็คือจะเด่น 7 เหมือนกันค่ะ แล้วก็รอง 3 นะคะ อันนี้ก็คือยังตาม 7 อยู่นะคะ ก็จะมี 70 72 74 75 แล้วก็ 78 79 ค่ะ ส่วนหลัก 3 ก็จะให้ 31 32 34 35 39 แล้วก็ 36 นะคะ มีตัวกันด้วยนะคะ วันนี้ค่ะ วันที่ 26 ค่ะ ก็จะให้มีตัวกันก็คือ 50 20 06 เบิ้ลเบาๆนะคะ ตามเบิ้ลอีกนิดนึงค่ะ แต่คิดว่าน่าจะยังไม่เท่าไหร่ค่ะเบิ้ล แต่ว่าเสียวๆตัว 06 นะคะ ทุกท่านลองลงกันไว้หน่อยก็ดีนะคะ หลัก 0 06 50 20 นะคะ มีแค่ 3 ตัวนะคะที่ให้กันนะคะ ส่วนเราก็ยังตาม 7 อยู่เหมือนเดิมนะคะ ทั้งพิเศษแล้วก็ปกตินะคะ ในส่วนของฮานอย VIP นะคะ ทุกท่านก็ยังเข้ายากเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าทางเจก็ส่วนมากจะเน้นก็คือจะเน้นให้ปกติกับพิเศษนะคะ เพราะว่าปกตินี้จะเข้าบ่อยมาก เข้าดีด้วยค่ะ เข้าแทบทุกวันเลยค่ะ ก็คือเหลือแค่เจเท่านั้นนะคะที่จะเจาะไม่เข้า <laughs> ค่ะ ส่วนเลข 3 ตัวนะคะ 3 ตัวโต๊ดนะคะ ก็จะมี 973 983 170 358 966 679 752 523 แล้วก็ 067 503 270 นะคะ ด้านล่างนี้นะคะ อันนี้สำหรับใครที่อยากลุ้น 3 ตัวนะคะ ค่ะสำหรับ2ตัวของวันที่26นะคะก็ให้เน้นไปที่7เหมือนเดิมค่ะทั้งพิเศษและปกตินะคะ แล้วก็กันให้หน่อยนะคะ06ทั้ง2ตัวเลยนะคะพิเศษทั้งฮานอยพิเศษแล้วก็ปกตินะคะ ค่ะ ในส่วนของวันที่26นี้ก็จะมีแนวทางประมาณนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งของช่อง YouTube ด้วยนะคะเพื่อจะได้สั่นแจ้งเตือนครั้งถัดไปที่มีเวลาการอัพแนวทางใหม่ๆลงในช่องนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ